ถ้างั้นหนูจะไปหาคนช่วยเหลือหนู พี่หนูยืม100จริงๆนะอย่างนั้นนะ บึงการใช่ไหมคะพี่หนูยืม100จริงๆนะอย่างนั้นนะมันก็ไกลไปอะค่ะหนูจะยืมยังไงหนูก็เติมไม่เป็นนะหนูก็นั่นแหละค่ะ
คือยังไงน้อง
ค่ะหนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยจริงๆพี่ยังไงก็ได้ตอนนี้นะพี่อยากให้หนูสมัครไลน์หนูอยากได้เงิน100มาสมัครไลน์นะมันไม่รู้ค่ะพี่ปกติหนูเติมหนูก็พูดไปตู้ไปอะไรอะค่ะตู้บุญเติมอะค่ะ เบอร์หนูเนี่ยค่ะพี่เติมถ้างั้นพี่เติมให้ได้ไหมคะพี่เติมให้ได้ไหมคะ
คือยังไงอะเราจะเดินไปวัดหรอหรือว่ายังไง
จะเดินไปวัดค่ะ
คือยังไงครับน้องแล้วเวลาเราเล่น TikTok เราเล่นยังไงอะ
หนูบอกพี่ว่าหนูไปเล่น Wi-Fi วัดไงคะพี่
แล้วเวลาเราเล่น TikTok เนี่ยเราต้องเดินไปวัดเหรอครับน้อง
ใช่ค่ะกว่าจะเล่นก็ต้องไปวัดบ้านหนูยากจนหนูรอเอาตังค์คนละครึ่งของรัฐบาลอยู่หนูขอได้ไหมคะ
แล้วทำไงอะ
พี่ทำไงให้หนูบอกแม่ไหมคะทางนั้นน่ะถ้างั้นหนูขอ 100ค่ะหนูไม่
อยู่นครครับจังหวัดลำปาง
หนูขอถ้างั้นหนูขอ100หนูไม่มีไลน์หนูจะสมัครไลน์ให้พี่เลยถ้างั้นน่ะ
แล้วทำไมต้องขอตังค์ผู้กองอ่ะ
ผู้กองช่วยได้ไหมคะ
น้อง
ตำรวจเพื่อประชาชนนะ
ที่ธนาคารนะครับ
ตำรวจเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอคะตำรวจหนูเห็นตำรวจหนูโตมาหนูก็อยากเป็นตำรวจนะ
อะไรนะครับ คือตรงนี้
ช่วยหนูได้ไหมคะ หนูกลัวไปหมดแล้ว
คือยังไงน้อง
ถ้างั้นก็เดินทาง
เอางี้พี่ขออนุญาตวางสายดีกว่านะ
โอเค อย่าทำอะไรหนู หนูขอได้ไหมคะผู้กองแล้วหนูยืม100ถ้าสมมติว่าเรื่องนี้มันบอกแม่ได้หนูจะคืนผู้กองเลยค่ะ150ผู้กอง